ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีพญาครุฑรุ่นแรกของหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ อันนี้จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สภาพก็น่ารักนะครับเพื่อนๆ จะไม่สวยมากนะครับ แต่ก็พอได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่องค์นี้ก็ได้มาใหม่นะครับ อันนี้ในแบบที่ผมเล่นนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เป็นบล็อกประกบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมกันหน่อยนะครับนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ก็พอได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ นี่ดูปีนะครับ ต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผิวต้องไม่เรียบตึงนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะผิวอาจจะไม่เรียบตึงนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อตะกั่วก็อาจจะเปิดเยอะหน่อยนี่ในองค์ที่สวยๆก็จะขึ้นลุ้งเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆอืมรุ่นนี้ก็มีงานฝีมือออกมาเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่เช่าหาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพอดีได้มาก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ อันนี้ใช่ลิ้นองค์พญาครุฑหรือเปล่าครับ ในปากนะ อยู่ข้างในเนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยใช่ลิ้นหรือเปล่าครับ องค์พญาครุฑก็จะดูเบื้องต้นก็จะดูล่ำๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ แขนใหญ่ๆหน้าอกใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ ต้องไม่ผอมนะครับ นี่ ล่ำๆอย่างนี้นะครับ เป็นพระที่เขาเล่นหากันทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่านี่ครับเนื้อหาก็เหมือนเปลือกส้มนะครับ เหมือนกับ หมูเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นบล็อกประกบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ ล่างนี่ก็จะมีเดือยนะครับเพื่อนๆนี่ หมูก็มีนะครับ แล้วแต่บางองค์เขาก็ตะไบออกนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องพิจารณากันดูนะครับ พิจารณาว่าเป็นรอยประกบหรือเปล่านะครับ นี่นะเพื่อนๆนี่ บางองค์ก็ตะไบทิ้งนะครับ ก็แล้วแต่ องค์นะครับ แต่ว่าให้ดูเป็นบล็อกประกบนะครับเพื่อนนี่ จะเห็นร่องรอยการประกบนะครับ อืม ราคาเล่นหาก็อยู่ที่สภาพนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดสภาพสวยๆนี่ก็โอ้โห หลักหมื่นปลายเลยนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่สภาพ แล้วก็ ผู้ให้เช่าด้วยครับ อ่า เราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้องค์สวยๆก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ บล็อกประกบนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะเห็นร่องรอยนะครับเพื่อน บางองค์ก็จะเป็นครีบปิ้นเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ประกบกันไม่ค่อยตรงนะครับเพื่อนๆนี่ ก็แล้วแต่นะครับ บางองค์ก็ตรง บางองค์ก็ไม่ตรงนะครับ อันนี้ไม่ค่อยตรง เนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นเป็น บล็อกประกบนะครับ เป็นรอยประกบ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นี่ มาดูร่องรอยของ จุดที่เขา นำลวด เข้ามาผูกแล้วก็จุ่มตะ ตะกั่วนะครับ นี่ก็ยังเป็นร่องรอยนะครับเพื่อนๆ
내가 한번 성공이야.
อืม
상 안내 들어있을게요.
ตรงนี้เนื้อตะกั่วก็เปิดเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไปโดนอะไรมานะครับ
짭새가 찾아와 문제 생기면 이거 보여줘.
เขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่า
임 여사
หลังลายนะครับเพื่อนๆแต่ลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
일체 없을게.
ถ้าลายสวยๆนี่ก็จะวีดเลยนะครับ
혹시 내 전화번호 궁금하지 않소? 내 본명으로 저장해 주겠소?
จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆ ครุฑรุ่นแรกนะครับ
임 여사랑 있어. 항시 이 음악이 들리신 거야. 그래서 내 아예 이걸로 벨소리 해버렸어.
เอาไว้มีตังจะเช่าองค์สวยๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ มาดูวิธีการดูกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าองค์สวยๆก็จะดูง่ายเลยนะครับเพื่อนๆ แต่การดูวิธีการดูนี่เหมือนกันเลยนะครับ
내 몸이
องค์นี้ได้ ปากสวยหน่อยนะครับ ปากไม่โดนเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ต้องล่ำๆแบบนี้นะครับ ถ้าผอมๆนี่เพื่อนๆก็ วางก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆ บล็อกประกบ นะครับ ยัง ยังไง เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ